อันนี้มันข้าวนาที่ล้มลำบากที่สุดนะ นี่ล้มหมดเลยข้าวนะ เกี่ยวมื้อวานนี้หมดมื้อ เกี่ยววานนี้หมดมื้อ ได้แต่ไฮ่หนึ่ง มื้อนี้มาสัมภาษณ์เจ้าของ มันเป็นแนวใดข้าวจึงล้มมื้อนี้
โอ้ คึกคื้น คึกคื้น
เนี่ย เจ้าของเพิ่นก็กำลังเกี่ยวข้าวผู้เดียวนี่ ลาวอุกใจอันนี้เพิ่นว่า อ้ายฮอก เป็นแนวใดข้าวล้มปีนี้น่ะ
โอ้ สบาย สบาย
เออ
สบาย
หรือว่าเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมมา
อยากว่าคือบ่ได้สร้างบาปสร้างกรรมหยังนะ ขะน้อยก็
<laughs> เป็นแนวใดข้าวจึงล้มน่ะ
อยากว่าเป็นนำเมาอะ เดี๋ยวว่า
<laughs> บ่ได้สร้างกรรมสร้างเวรมันหยัง บ่ได้สัตว์บ่ได้ฆ่า
คือว่าบ่ได้สร้างบาปสร้างกรรมหยังนะ เดี๋ยวว่า
สัตว์บ่ได้ฆ่า ปูปลาบ่ได้กินนี่ ข้าวจนล้มหมดนี่เนาะ
อยากว่าหั่นติ
เป็นนำกินเหล้าขาวหลายกะ
อยากว่ามันเป็นนำเหล้าขาวแหละ บ่ส่งมันน่ะ ดีบ่ผู้ต้มเซาซะ อยากว่า ผู้สัมภาษณ์นี่สบายเป็นผู้ต้มหน่อยหรือว่า
<laughs> โอ้ สิดู โอ้ ผู้เดียวนี่เกี่ยวข้าวนี่
นั่นจะมาว่าอีเกี่ยวร้อนน่ะว่าแต่
ให้มันข่อยแท้บ่เกี่ยวแล้ว ผู้เดียวเฮ็ดนากิน กินหมดเฮือนน่ะเนาะ
เออ สิว่าเด้
อันนี้เป็นคลิปถ่ายเล่นซื่อๆ เด้อ สร้างบรรยากาศยามไฮ่ยามนา
สนใจแล้วมาติดต่อรถอยู่วะ เกี่ยวข้าวล้มมา
เออ สนใจแล้วมา มาติดต่อเกี่ยวข้าวล้ม มื้อละ 150,000 จ่ายสดบ่คิดติดหนี้ เลี้ยงเหล้าพร้อม
คะแนนไปได้เหล้า
เมาตายบ่เอาเรื่องพุ้นนะ
คะแนนกล้ากินบ่ตายบ่เอาเรื่องหรอก
เออ เมียเพิ่นก็มาพุ้นแล้ว ย้านผัวบ่ให้กินข้าว นี่ย่างมาพุ้นละ ย้านผัวบ่ให้กินข้าว อันน่ะ อ้ายฮอกว่าเอามาแล้วเหล้านั่น ลาวว่าสั่งเหล้าป๊อกหนึ่ง
ไผกินนำ
อ้ายฮอกว่าเจ้ากับลาวกินซิเด้
ไผไปกินเหล้าคนเดียว
กินโค้ก <laughs> เมียเพิ่นมาซ่วยผัวเกี่ยวข้าวเลย ดูผัว
แม่นโลด ถ่ายไปนั่น
<laughs> ถ่ายไปทั้งมวลนี่แหละ นากว้างได้บัดนี้ แต่มันเฮ็ดเวรเฮ็ดกรรมเนี่ยฮู้บัดนี้ ข้าวเพิ่นก็บ่ล้ม ล้มแต่ข้าวโตนี่